สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 67 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 22 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 20 กันก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 7 แล้วก็ 8 นะครับสูตรฟันไปที่ 8 ผล 706 แล้วก็ 77 นะครับก็เข้ามาที่ 7 หลักร้อยบน แล้วก็หลัก 10 ล่างหลักหน่วยล่างนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับ วิ่งรูด ก็มาเป็นตัวรองนะครับตัวเน้นตัวฟัน 8 ตัวชนไม่มานะครับอย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับตัวเน้นตัวฟันอาจจะไม่มานะครับ ก็มาตัวรอง 7 เด้งบนล่างนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เจาะ2ตัว3ตัวนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับมาเป็นเบิ้ล77นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับในส่วนของเด่น3ตัวถือว่าหลุดไปนะครับ ก็เข้าแค่เด่น2ตัวนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับก็ผมย้ำเสมอนะครับว่าให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูด19ประตูก่อนนะครับแล้วค่อยมาเจาะ2ตัว3ตัวนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่ผมให้เด่นไปที่9และก็0สูตรฟันไปที่9ผล706 77นะครับก็เข้ามาที่0หลัก10บนนะครับ ในส่วนของสูตรใหม่ก็มาตัวรองเช่นเดียวกันนะครับตัวที่ผมเน้นไว้ให้ไม่มานะครับ ก็ถือว่าทั้ง2สูตรนะครับเดินทั้ง2สูตรทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับแต่มาตัวรองทั้งคู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่22นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ต้องให้คำเตือนกันก่อนเช่นเดิมนะครับว่า แนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่9และก็0สูตรฟันไปที่9ตามสูตรคำนวณยังให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้ด้วยนะครับตามสูตรคำนวณมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิม4ชุดหลักนะครับก็จะมี 94 98 04 และก็ 08 ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่198 เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่5 8 และก็1สำหรับเด่น2ตัว9และก็0ไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เพื่อนๆระวังอาจจะมาเป็นชุด2ตัวได้นะครับอาจจะมา 95 98 91 หรือ 05 08 01 นะครับ95 อยู่ในชุดเจาะ2ตัวมีนะครับอยู่ในชุดรองนะครับแล้วก็98อยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็91ไม่มีก็จริงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบ91นะครับก็นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ05อยู่ในชุดเจาะ2ตัวมีนะครับ08อยู่ในชุด ตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็01ไม่มีก็ เช่นเดียวกันกับ91นะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ได้นะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับอย่างที่ย้ำเสมอว่าตัวเน้นตัวฟันนะครับ ตัวชนอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรองได้นะครับ สำหรับ9และก็0นะครับ เด่น2ตัวผมให้เน้นไปที่9ตามสูตรฟันนะครับและก็รองไปที่0เพราะว่า9นะครับในสูตรย่อยนะครับ มีชนกันหลายสูตรมากกว่า0นะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า0ก็มีโอกาสมาเช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นก็นำไปใช้ทั้ง2ตัวไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับให้เน้นไปที่วิ่งรูด9รองไปที่0และก็อย่าลืมนะครับเลขเบิ้ลหามนะครับตามสูตรคำนวณยังมีโอกาสมาได้นะครับสำหรับแนวทางวันที่22ให้ระวังกันไปด้วยแล้วกันสำหรับเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่9498นะครับและก็รองไปที่0408ตามลำดับเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของชุดเม็ดเดียวของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับสูตรให้เน้นไปที่98นะครับชุดนี้มีโอกาสที่จะมาเป็น คู่2ตัวนะครับชุด2ตัวนะครับ ในหลายๆสูตรนะครับชี้ไปที่98นะครับ สำหรับชุดรองนะครับก็รองไปที่940408เช่นเดิมนะครับสำหรับ4ชุดหลักย้ำเสมอนะครับว่าให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นชุดเม็ดเดียวคือ98นะครับแล้วก็รองไปที่94รองไปที่0408ตามลำดับเช่นเดิมสำหรับชุด2ตัว4ชุดหลักนะครับในส่วนของนอกเหนือจาก4ชุดหลักนะครับ ชุดรองทั้ง6ชุดนะครับถ้าเพื่อนๆชอบหรือมีในใจนะครับก็นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ย้ำเสมอว่า10ชุดหลักที่ ผมได้คัดมาให้นะครับมีโอกาสมาได้ทั้งหมดนะครับแต่ตามสูตรคำนวณจะฟันไปที่9894แล้วก็0408นะครับอยู่ที่เพื่อนๆจะนำไปใช้นะครับอยู่ที่เพื่อนๆอยู่ที่กำลังของแต่ละคนนะครับว่าจะสามารถนำไปใช้ได้มากแค่ไหนนะครับถ้าเพื่อนๆกำลังน้อยนะครับก็ให้เน้นตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ ก็จะได้ลดต้นทุนในการนำไปใช้นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับให้เน้นไปที่198นะครับชุดนี้เน้นไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่298รองไปที่594ตามลำดับเช่นเดิมสำหรับชุด3ตัวนะครับ ในส่วนของชุด3ตัวนะครับผมแนะนำให้นำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้น198นะครับและก็รองไปที่298ตามลำดับเช่นเดิมนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่8รองไปที่5และก็รองไปที่1ตามลำดับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัว ก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนาสุดหลักนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับ ก็หลังจากแนวทาง ลาวพัฒนานะครับทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับเดินติดต่อกันมา2งวดติดนะครับก็เข้าวิ่งรูด นะครับ ก็ถือว่ายังเดินต่อ2งวดติดนะครับงวดนี้เรามาลุ้นนะครับว่าจะเดินต่อเป็นงวดที่3ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ เรามาตอนที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวสูตรคำนวณไปที่7และก็1สูตรฟันไปที่7คู่3ตัว2ตัวนะครับก็เช่นเดิมนะครับนำเด่น2สูตรนะครับสูตรหลักสูตรใหม่มาจับวินกันเช่นเดิมนะครับคู่3ตัวก็จะได้907 901และก็917และก็071นะครับ ก็จะได้4ชุดเช่นเดิม คู่2ตัวก็จะได้97 91 07และก็01ชุดคู่เน้นนะครับของชุดคู่จับวิน สูตรให้เน้นไปที่907 97และก็07นะครับ ส่วนของเด่น2ตัวนะครับ7และก็1ส่วนตัวผมให้เน้นไปที่7ตามสูตรฟันนะครับเพราะว่า7ในสูตรย่อยนะครับมีชนกันหลายสูตรมากกว่า1นะครับ ในส่วนของตัวรองนะครับก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ1ก็จะมาชนกับเด่น3ตัวในส่วนของสูตรหลักนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ ถ้าจะให้เน้นนะครับผมให้เน้นไปที่7รองไปที่1นะครับสำหรับเด่น2ตัวของสูตรใหม่ สำหรับชุด3ตัว2ตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันนะครับ907 97และก็07นะครับก็เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่และก็สูตรหลักนะครับก็สรุปให้ครบถ้วนทั้ง2สูตรนะครับก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อเป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับ ก็เรามารอลุ้นผลกันเช่นเดิมนะครับในรอบเย็นว่าแนวทางเราจะเดินต่อหรือเปล่านะครับส่วนตัวนะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก็ทั้งสมาชิกเก่าและใหม่นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ในทุกๆคลิปของทางช่องเราด้วยนะครับหวังว่าแนวทาง ของทางช่องเรานะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ